ครับผม อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับพี่น้อง สวัสดีครับมื้อนี้บ่าวไก่โคกดอนบกพาเลาะพาพี่น้องมาอีกแล้วพี่น้อง เอาเบนซินครับออกมาหัด เอาลองเพิ่นมาออกหัดเบิ่งครับพี่น้องหาเพิ่นเป็นไหนเฮา ออกซ้อมดูๆออกหัดดูๆครับเบนซินนกไม้ครับ บ่าวไก่ก็เพิ่งเอาขึ้นครับแล้วก็หาหม่องลี้ หม่องหลบอยู่ครับ นกก็ยังทันได้ขันดอกพี่น้อง บ่าวไก่ก็สิรอลุ้นเบิ่งว่ามันสิขันให้บ่าวไก่บ่นกไม้ครับ มันสิเป็นนกต่อให้เฮาบ่ แต่อยู่เรือนก็ขันอยู่ครับอยู่บ้านอยู่นาก็ขันดีอยู่ แต่ว่าพอเอาออกป่าสิเป็นจั่งใด ถ้ารอลุ้นถ้าติดตามชมกันครับว่ามันสิผ่านบ่นกตัวนี้ เบนซินครับฉายาของเพิ่น ถ้ารอลุ้นกันครับผม เบนซินเอาแล้วครับพี่น้องเอิ้นเอาแล้ว มีนกป่าบินมาหาหัวมันครับพี่น้องมันกำลังเอิ้นเอาครับพี่น้องถ้ารอลุ้นกันครับ นี่เสียงนกป่าครับพี่น้อง นั่นเสียงน้อยๆเสียงเบนซินครับ บักเบนซินอยู่ในระหว่างต้นไม้สองต้นนี่ครับกลางๆนี่ กลางๆช่องว่างนี่ครับ นกยังใหม่พี่น้องเข้าใกล้บ่ได้ครับ มาอับอยู่ไกลๆให้เพิ่นฮ้อง เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังฮ้องสู้กับนกป่าอยู่ครับตอนนี้ รอลุ้นกันครับนกป่าสิเข้าไปหาเพิ่นบ่ ครับเสียงน้อยๆของเพิ่นครับ ฉายาบักเบนซินครับ เบนซินกำลังเรียกเอานกป่าครับพี่น้อง เบนซินเป็นนกริ้วหอยครับ นี่ครับเสียงเบนซิน เป็นนกริ้วสลับครับ ตอนนี้ใจก็บ่ได้เต็มร้อยปานใดพี่น้อง อยากสู้แหน่บ่สู้แหน่ครับ นกใหม่ เอาดีอยู่ครับ เบนซินก็ได้เถียงดีอยู่ครับ นกใหม่เนาะพี่น้อง หาประสบการณ์ให้เพิ่นไปนำครับผม นี่ครับเสียงเพิ่นน้อยๆนี่ นี่บาดนี้ริ้วพี่น้อง เป็นริ้วหอยครับ ยังเป็นนกใหม่อยู่พี่น้อง ใจบ่ได้เต็มร้อยปานใด แต่ว่าก็หาประสบการณ์ให้เพิ่นไปนำครับ มองหันลงกุกบาดนี้บ่ลงครับตัน นี่บาดนี้ตันอีก นี่บาดนี้กุกครับพี่น้อง ใส่กันอีกแล้วพี่น้องครับ ยกที่สอง นี่เสียงเบนซินครับ ยกที่สองครับพี่น้อง หลังจากนกป่าบินหนีไปเทื่อหนึ่งแล้ว นกป่าอยู่ข้างหลังบ่าวไก่ครับ นี่เสียงเบนซินครับ ให้เบนซินซ้อมเสียงซะก่อนครับ ถ้าเบิ่งว่านกป่าสิเข้าไปหามันบ่ ยังรอเบิ่งอีกทีหนึ่งครับผม ครับพี่น้องผม นี่แหละครับวิธีการฝึกนกของบ่าวไก่ ครับ สิวครับว่าบักสิวเขาว่าบักเบนซิน ลายตัวลายเนาะพี่น้องฝึกไว้จั่งซี้นะครับนกป่าก็มาตอมมาหยังอยู่ครับ นกเฮาก็ได้หาวได้ขันท่าขันแข่งกันไปนำนะครับ วิธีฝึกนกของบ่าวไก่ครับสไตล์นี่ละฝึกไปเรื่อยๆพี่น้อง สักมื้อหนึ่งมันก็ต้องเก่งมันก็ต้องกล้าสู้นก มื้อนี้มันเอิ้นเข้ามาได้ใกล้อยู่ครับพี่น้องบินมาต้นนั่น แล้วก็บินเข้าต้นใหญ่เนี่ยครับแล้วก็ขันท่าใส่กันครับขันท่าใส่กันสู้กัน ก็ถือว่ามันไข่อยู่ครับไฟแรกของมัน หูจักสู้นกหูจักขันเอิ้นกันเอาอยู่ฮะถ้ารอติดตาม ตอนต่อไปเรื่อยๆเด้อครับว่า มันสิเก่งให้เฮาบ่มันสิเป็นนกต่อที่ดีบ่นั่นนะครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวไก่สิเอาลงมาซะก่อนครับ นี่แหละครับพี่น้องหน้าตาของเพิ่นบักเบนซินครับ ยังเป็นนกใหม่นะครับยังแคะอยู่ สไตล์เดียวกันนะครับก็บักกัน อ่างครับ ลายหลายๆครับนกใหม่ยังเป็นนกแคะนะครับแต่ว่าก็เอื้อนดีครับเอาดีอยู่ครับพี่น้อง ก็ยังพอได้นิ่งครับ อายุนกกะ ยังทันได้ถึงปีนะครับแต่ว่ามันขึ้นบ่าวไก่ก็เลยเอามาหัดไปนำให้มันเป็นไปนำนะครับ อายุก็ทันได้ถึงปีครับ อายุกงนะครับอายุกง เอามาหัดซ้อมมาเฮ็ด ให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะครับ ฝึกไปนำให้มันเป็นไปนำนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็คิดว่าได้อยู่ประมาณ หกเจ็ดเดือนนะครับอายุกงหกเจ็ดเดือนนะครับ อายุกงหกเจ็ดเดือนแล้ว ก็ธรรมดาครับ ตื่นกล้อง นี่นะครับครับผม ขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมไม่หลายเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจให้อยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อครับพี่น้อง มาชม วิธีการฝึกนกของบ่าวไก่นกใหม่ครับ ขันดีขันม่วนเฮาก็เอาออกมาฝึกไปนำให้มันเป็นนกต่อ เพราะว่าสไตล์บ่าวไก่บ่ได้ต่อฟังบ่ได้เลี้ยงฟังเสียงนะครับเลี้ยงต่อครับสายล่านะครับ เลี้ยงต่อให้มันเป็นต่อ หาพี่หาน้องอยากได้นำก็สิได้นกเก่งๆดีๆไปใช้ไปเล่นกันนะครับเป็นเกมกีฬา ม่วนๆได้ยินเสียงขันก็ม่วนในหัวใจเด้อเนาะพี่น้องเนาะผู้เคยเล่นเคยเลี้ยงเนาะครับเนาะ นกตัวใดขันม่วนขันอันนี้ก็โอ้ม่วนเพราะว่าชื่นชมในหัวใจเจ้าของ เป็นความสุขเฉพาะตัวเนาะครับ ครับผมขอบคุณพี่ขอบคุณน้องผมหลายๆเด้อครับที่ติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวไก่ ขอให้พี่น้องผมอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อครับสวัสดีครับผม